ลิ้นเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่ที่สำคัญในการกลืนอาหาร การรับรส และการพูดของคนเรา แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่า ลิ้นของเราก็สามารถเป็นมะเร็งได้ โดยมะเร็งที่ลิ้นเป็นมะเร็งในช่องปากที่สามารถพบได้บ่อยที่สุด และก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตได้มาก เพื่อให้เราสามารถรับมือกับมะเร็งลิ้นได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เราไปรับชมสาระความรู้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าครับ ว่ามะเร็งลิ้นมีความสำคัญ และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยอย่างไร และเราจะสามารถระมัดระวังตนเองได้อย่างไรบ้างครับ
มะเร็งที่ลิ้นเป็นกลุ่มของมะเร็งในช่องปากที่พบบ่อยที่สุดนะครับ โดยพบได้ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในมะเร็งในช่องปากเลยทีเดียว มะเร็งที่ลิ้นมีความสำคัญหลายประการ เนื่องจากเป็นมะเร็งที่มีความรุนแรงค่อนข้างสูง และมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยค่อนข้างมาก เนื่องจากลิ้นมีหน้าที่หลายประการ ทั้งการเคี้ยวอาหาร การกลืน การพูด ร่วมด้วยลิ้นเนี่ยมีเส้นประสาทและมีเส้นเลือดมาเลี้ยงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยมะเร็งที่ลิ้นจะทำให้เกิดปัญหาด้านการเคี้ยว ปัญหาด้านการพูด ปัญหาด้านการกลืน แล้วก็ยังมีความเจ็บปวดที่ลิ้นค่อนข้างเยอะ รวมถึงอาจจะมีเลือดออกที่ลิ้นได้ ผู้ป่วยมะเร็งที่ลิ้นมักมาพบแพทย์ด้วยอาการดังกล่าวเหล่านี้นะครับ ข้อที่หนึ่งคือมาด้วยแผลหรือก้อนที่ลิ้น โดยแผลและก้อนที่ลิ้นนี้ไม่หายในระยะเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์ ข้อที่สองคือมาด้วยฝ้าขาวหรือฝ้าแดงที่ลิ้นที่เป็นเรื้อรังและไม่หายไปเอง ข้อที่สามคือมาด้วยก้อนที่คอ โดยก้อนนั้นมักอยู่ในตำแหน่งของใต้ขากรรไกรครับ สำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งที่ลิ้นมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกคือการสูบบุหรี่ เราพบว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเพิ่มปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่ลิ้นได้มากพอสมควร โดยขึ้นอยู่กับจำนวนการสูบและระยะเวลาในการสูบ เราพบว่าในผู้ป่วยที่สูบบุหรี่มากกว่า สามสิบ มวนต่อวัน เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งที่ลิ้นได้มากกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยถึงมากกว่า สี่ เท่า ปัจจัยที่สองคือการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เช่นเดียวกับการสูบบุหรี่ ผู้ป่วยที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากและระยะเวลาที่นาน ก็มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งที่ลิ้นที่มากขึ้น และที่สำคัญถ้าผู้ป่วยทั้งสูบบุหรี่และทั้งดื่มแอลกอฮอล์จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งมากขึ้นถึง สามสิบ กว่าเท่าเลยทีเดียว ข้อที่สามคือการเคี้ยวหมาก เราพบว่าการเคี้ยวหมากเนี่ยก็เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเช่นเดียวกัน เพราะว่าหมากมีสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่าไนโตรซามีน ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนในช่องปาก และทำให้กลายเป็นมะเร็งได้ครับ อันดับที่สี่คือการเกิดแผลเรื้อรัง เกิดแผลซ้ำๆที่ลิ้น โดยสาเหตุส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่มีฟันผุ มีฟันที่คม หรือการใช้อุปกรณ์จัดฟัน หรือฟันปลอมที่ไม่พอดีกับช่องปาก พวกนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเช่นเดียวกันครับ เมื่อผู้ป่วยสงสัยว่าตัวเองเป็นมะเร็งที่ลิ้นและมาพบแพทย์ แพทย์จะทำการซักประวัติตรวจร่างกาย โดยการตรวจร่างกายเนี้ยจะตรวจบริเวณช่องปากทั้งหมด รวมทั้งการตรวจบริเวณคอ กล่องเสียง และก็บริเวณช่องคอ หลังจากแพทย์ทำการตรวจแล้ว ถ้าแพทย์สงสัยว่าผู้ป่วยอาจจะเป็นมะเร็งที่ลิ้น จะทำการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจทางพยาธิวิทยาครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มีขั้นตอนการดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่ลิ้นดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกคือการวางแผนก่อนการรักษา ขั้นตอนที่สองคือการรักษานะครับ ในส่วนของขั้นตอนการวางแผนก่อนการรักษา เราจะทำการตรวจทางรังสีวิทยา เพื่อดูระยะของโรค เช่นดูว่าก้อนมีขนาดใหญ่แค่ไหน มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือยัง มีการกระจายไปที่ปอด กระดูก และก็ตับหรือไม่นะครับ โดยทำการส่ง ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ในตำแหน่งของลิ้นและคอ ทำการส่งเอ็กซเรย์ปอด การทำอัลตราซาวด์ในช่องท้อง ในกรณีที่ดูว่าตัวโรคมีโอกาสกระจายค่อนข้างสูง อาจจะมีการทำเพทสแกนครับ ข้อที่สองคือการเตรียมผู้ป่วยก่อนการรักษา เช่นการปรึกษาทันตกรรมเพื่อทำฟันก่อนการฉายแสง การปรึกษาโภชนาการเพื่อประเมินภาวะโภชนาการของผู้ป่วย การปรึกษากายภาพบำบัดในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องการกิน มีปัญหาเรื่องการกลืนครับ ขั้นตอนที่สามคือการนัดผู้ป่วยมาเข้าที่ประชุม ร่วมกันระหว่างแพทย์หูคอจมูก แพทย์รังสีรักษา และแพทย์ผู้ให้ยาเคมีบำบัด เพื่อวางแผนการรักษาให้ผู้ป่วย สำหรับการรักษามะเร็งที่ลิ้นณปัจจุบันมี สาม วิธีนะครับ ก็คือการผ่าตัด การฉายแสง และการให้ยาเคมีบำบัด โดยมะเร็งที่ลิ้นที่มีระยะเริ่มต้น เช่นระยะที่หนึ่งหรือสอง เราให้การรักษาโดยการผ่าตัดเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นระยะที่สามหรือสี่ หรือมีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลือง เราจะให้การรักษาโดยการผ่าตัดตามด้วยการฉายแสง สำหรับการเฝ้าระวังและการป้องกันการเกิดมะเร็งที่ลิ้นมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ป่วยมีแผล หรือมีก้อนที่ลิ้นที่ไม่สามารถหายเองได้ใน สองถึงสี่ สัปดาห์ ควรมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจประเมิน เนื่องจากมะเร็งที่ลิ้นถ้าเจอในระยะเริ่มต้น โอกาสที่จะรักษาให้หายขาดได้มีค่อนข้างสูง แต่ถ้ามาในระยะที่มีการกระจายหรือก้อนใหญ่แล้ว โอกาสการหายเนี่ยจะลดลงมากกว่าครึ่งเลยทีเดียว ข้อที่สอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ป่วยมีฝ้าขาวหรือฝ้าแดงขึ้นที่ลิ้น โดยเฉพาะบริเวณข้างลิ้นหรือใต้ลิ้นที่เป็นเรื้อรังโดยไม่หายเอง ก็ควรให้แพทย์ทำการตรวจประเมินเช่นเดียวกัน เนื่องจากฝ้าขาวบางประเภทมีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งที่ลิ้นได้ในอนาคต ข้อที่สาม คือการลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง เช่นการงดบุหรี่ งดแอลกอฮอล์ งดการเคี้ยวหมาก อันนี้ก็ช่วยลดโอกาสที่เราจะเกิดมะเร็งที่ลิ้นได้ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ คือการรักษาสุขภาพช่องปากและฟันให้ดี และสังเกตตนเองว่าเมื่อไหร่ที่เรามีฟันผุ มีฟันคม ซึ่งมีโอกาสที่จะไปบาดลิ้นตัวเองได้ หรือมีฟันปลอมที่ไม่พอดีกับช่องปาก แนะนำว่าให้รีบไปพบทันตแพทย์เพื่อแก้ไขปัญหาแต่เนิ่นๆครับ สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าว และมีความสงสัยว่าตนเองอาจจะเป็นมะเร็งที่ลิ้นนะครับ สามารถมารับการตรวจได้ที่ตึกภปรชั้นสิบ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยครับ
มะเร็งลิ้นเป็นมะเร็งที่มีความรุนแรง และมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนไข้ค่อนข้างสูง ทั้งกระทบต่อการกินอาหาร การพูด ความเจ็บปวด และปัญหาของกลิ่นในช่องปาก เราสามารถสังเกตอาการของตนเองได้ โดยหากเกิดแผลบริเวณลิ้น แล้วแผลไม่หายในเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์ และมีการขยายขนาดของแผล ให้สงสัยว่าตนเองอาจเสี่ยงเป็นมะเร็งลิ้น ให้รีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยอาการ เพื่อให้ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย